พายายมานวดเท้า ที่ร้านตรงลิปะน้อย เมื่อก่อนหนูก็รับนวดเหมือนกัน แต่ตอนนี้มาขายอาหารแทนยายแล้วก็ต้องเลือก <laughs> เพราะแบบมือมันชาไง
อืม
ชาเหน็บชากิน ตอนนั้นก็ว่าขายอาหารก็ว่ามันก็กลัวมือเหน็บชาเหมือนกัน ก็เลยต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง เซฟพลังงานเต็มที่
อยู่แถวไหนคะเนี่ย
อยู่หน้าท้อนค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ เนี่ยร้านตรงนี้ใกล้ที่สุดแล้วเนาะใกล้โรงพยาบาลที่สุดแล้วไหมอะ
ใช่ค่ะ
ใช่เพราะมองเห็นหาแถวหน้าโรงพยาบาลมันไม่มีอะ มีแต่ร้านเสริมสวยเนาะ
จ้ะ
อ่า เมื่อก่อนเหมือนตรงตลาดสีฟ้าตรงนั้นจะมีอยู่ร้านหนึ่งหนูก็รู้จักแกแต่ว่าไม่น่าจะมีแล้ว ก็เลยว่าตรงเนี้ยน่าจะใกล้สุด
อ๋อ ตรงตลาด
เอ้ยเอ้ยไม่ตลาดตรงเนี้ยตลาดหน้าโรงพยาบาล
ตลาดนี้ก็ใหญ่ใช่ไหม
ใช่ใช่ที่ตอนนี้กลายเป็นเซเว่นไปแล้วอ่ะ
ใช่
แกไม่เปิดแล้วใช่ไหมร้านนั้น
เนี่ย
รู้สึก
ก็รู้จักอยู่นะแต่ว่าน่าจะกลับบ้านเนี่ยตั้งแต่โควิดมาก็หายไปเลย
อ่าหายไปเลยแหละน่า
นั่นแหละ
จะหายใช่เพราะว่า
ช่วงก่อนโควิดก็อยู่อยู่นะ
อ่า
แต่ก็เลยไม่ได้ติดต่อกันไม่รู้ไปไหนกลับบ้าน
ใช่น่าจะ หนูก็ว่าตรงเนี้ยน่าจะใกล้สุดแล้วแหละ
ตรงนี้ก็มีตรงนี้แหละใกล้สุด
<laughs> ใช่ใช่
แต่ถ้าเลยออกไปนี่ที่บีชก็เยอะอยู่นะ
อ้าวนิกกี้เบียตรงนั้นมีร้านพี่เปิ้ลนั่นแหละที่รู้จักพี่เปิ้ลพี่ร่วม แล้วก็ป้าอะไรนะป้านวลป้านวลรู้จักไหม
รู้จ้ะช่วยงานอยู่
แก เออแกวิ่งจ็อบนั่นอยู่ไง
จะมาช่วยนวดที่สยาม
แถวนี้ก็เจอทีมนี้แหละเนาะที่วิ่งนวดกันเนาะ
ใช่ เป็นหมอวิ่งไง
มันมีน้องอะไรอะมาเปิดอยู่ตรงหน้าแถว แถวอะไรอะตรงนั้นโรงแรมอะไรแล้วนะ แถวร้านพี่ร่วมตรงนั้นแหละ ไม่ใช่ร้านพี่ร่วมตรงนั้นร้านใครอะ
ไอ้ว่างน่ะมันกลับบ้านโควิด ก็เลยป้า อะไรล่ะ ป้าเจ้าของบ้านน่ะ ป้า เขาเปิดแต่ให้ร่วมดูแล กลับ
พี่ร่วมใช่ไหม
ใช่ร่วมก็ยังดูแลอยู่แต่เป็นของป้าเจ้าของบ้าน
อ่า ป้าเจ้าของบ้านใช่ใช่ใช่
เป็นชื่ออะไรนะลืม
ไอ้ถัดมาตรงเนี้ยมันจะมีอยู่สองร้านตรง
จ้ะ
ก่อนถึงร้านพี่ร่วมอ่ะตรงนั้นน่ะชื่ออะไรไม่รู้
ตรงหน้าราชพฤกษ์นะ
อ่าราชพฤกษ์ตรงนั้นน่ะ
ร้านนกสอนกับร้านน้องเล็ก
น้องเล็กใช่ไหม
ใช่ค่ะ
น้องเล็กนี่รู้จักกับพี่ไหมอ่ะ
รู้เป็นน้องสาว
ใช่ไหมเออเพราะว่านั่นแหละเห็นน้องเล็กบอกว่ามาช่วยอยู่ตรงเนี้ยแล้วเราก็ว่ามันน่าจะมีอยู่ร้านเดียวแถวนี้ ตอนนั้นหนูกะว่าเออจะไปแบบสิงสถิตอยู่แถวร้านน้องเล็กนั่นแหละกะไปช่วยน้องเขา แต่ก็มันก็ยัง50-50ไงแบบเหมือนกับ
พี่ก็มาช่วยได้นะงานก็เยอะอยู่
เหมือนกับ <laughs> เหมือนกับงานก็แบบงานก็ยังแบบ
ถ้าไม่มีก็
เป็นช่วงๆอ่ะ
ให้เบอร์ไว้ก็ได้
ใช่ใช่ ไม่ตอนนี้หนูไม่นั่งหนูพักก่อนเพราะว่าหนูเหนื่อยหนูก็เหนื่อย
ให้เบอร์
เมื่อคืนนี่กลับบ้านนี่ขายของ5 ทุ่มกว่าจะเที่ยงคืนแล้วอ่ะ หนูกลัวหนูน็อกหนูไม่ไหว
แขกเยอะอยู่
<laughs> ต้องรู้ตัวเองอืม
ช่วงปีใหม่แขกเยอะมาก
ใช่ใช่
อันนี้ก็ไปมาแล้วนะงั้นก็ไม่ได้เจอหรอกไปสยามพอดีลูกอ่อนเลยก็ผัดกันนวดก็เลยกลับ
อืม
มาเมื่อกี้ ไม่งั้นก็ไปติดบ้านแล้วก็ไป แต่ส่วนมากป้าก็ถ้าไม่ลูกไม่ทันถึงไม่ช่วยก็เบาเหมือนกันแหละเรานวด
ของพี่เล็ก ของน้องเล็กนี่คือเป็นน้องเหรอคะหรือเป็นอะไรเป็นลูก
เป็นน้อง
น้องสาวใช่ไหมเออนั่นแหละเขาบอกอยู่ว่ามีพี่เป็นอยู่ตรงนี้หรือเป็นหลานอะไรสักอย่างหรอมาช่วยอยู่ตรงนี้
หลานเขา ลูก ก็ลูกสาว
ลูกสาวใช่ไหมอ๋อ
ใช่อันนี้น่ะของลูกสาว
อ๋อ
แต่น้องเล็กน่ะเป็นน้องตัวเล็กก็อยู่ที่แหละแต่มันเขาก็อยากมีของเขาเนาะ
อ๋อใช่ใช่ใช่ถูกแล้ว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 
เขาก็เลยแยก แต่ก็ช่วยงานกันยิ่งช่วยกูช่วยกันอย่างนี้เลย
นั่นแหละมันต้องเป็นอย่างนั้นใช่ ก็อยากโตกันหมดแหละใช่
เขาก็อยากโตเนาะเขาก็อยาก
อืม
มีอะไรเป็นของตัวเองมั่ง
หนูว่ายืนผัดตอนนี้แม่เนี่ยเมื่อก่อนแม่ก็ทำอาหารไงแล้วก็หนูก็ช่วยแม่อยู่แล้วก็เนี่ยวิ่งรับจ็อบนวดอะไรด้วยแล้วตอนนี้แม่ป่วยเนี่ยป่วย ทีนี้ก็เลยกลายเป็นหนูก็ต้องมานั่งขายอาหารแทนเพราะว่ามันแน่นอนกว่าเนาะแต่มันก็เหนื่อยมันก็เหนื่อยทีนี้เสร็จก็มีพี่อะตรงหน้าร้านแถวธนชาติตรงนั้นน่ะมาตามหนูบอกนวดได้ใช่ไหมบอกไปช่วยนวดหน่อย <laughs> เรือเข้าหลายวันในช่วงนั้นเรือเข้าตลอด
ใช่ อ๋อ ใช่
เราก็แบบ เอาไงดี อยากตังค์อะก็อยากได้แต่เรากลัวมือเราไม่ไหวเพราะเวลาเจ็บมือนี่มันเจ็บจริงๆนะไม่ใช่ว่าแบบเจ็บกันล้อเล่นนะเจ็บมือนี่เหน็บชานี่คือแบบ
ใช่
โอ้ยทรมานอ่ะกว่าจะหาย
เจ็บไหมคะ ได้นะ
ยายสบายเพิ่งกินข้าวมานี่แต่ว่า เดี๋ยวว่าก็นวดไปผ่อนคลายดีกว่าอยู่ข้างนอกร้อน นั่นแหละพี่ตรงนั้นชื่อพี่อะไรแล้วก็ไม่รู้แกก็มาตามบอกไปช่วยหน่อยมันก็ไม่ได้ไป เจ็บไหมยาย ไม่เจ็บเนาะ โอเคนวดไป วันนี้มานวดครึ่งชั่วโมงค่ะ ที่ร้านชื่อร้านอะไรนะพี่
พาเพลินค่ะ
ฮะ
พาเพลิน
พาเพลินนวด อยู่ตรงติดกับวัดสมุทรารามเฉียวอำเภอเกาะสมุยนะคะ ใครผ่านไปผ่านนี้ก็แวะใช้บริการได้ วันนี้ก็อากาศร้อนฮะก็เลยต้อง มารีแลกซ์กัน เที่ยงเที่ยง เดี๋ยวก็จะไปหาหมอที่โรงพยาบาลเกาะสมุยต่อช่วงบ่ายนะจ๊ะ ยายผ่อนคลายนะยายเอานอนไป